รู้สึกอะไรอยู่ดีๆถึงรู้ว่าตัวเองเป็นซีสต์
เออคลำดูค่ะ
อือฮึ
จับดูเราก็รู้ละเพราะว่ามันเม็ดใหญ่อยู่
อืม อือฮึ
แล้วก็เคยไปเช็ค กับคุณหมอ
ก็คือตรวจสุขภาพกับคุณหมอ
ใช่ค่ะอันนี้คือไปเช็คเลยก็ไปตรวจเลยคุณหมอก็นัดเลยค่ะเมื่อ7
อืม
ปีที่แล้ว
ครับ
คุณหมอก็นัดเลยบอกว่าเนี่ยมาออกได้เลยแล้วก็ถามเขาว่ามันอันตรายไหม
มาเอาออกได้เลยคือผ่าออก
อือหือ ใช่ตามคือความคิดของคุณหมออะค่ะเขาก็บอกว่าไปออกได้เลยจนเมื่อปีเนี้ยคือปีเนี้ยปีเนี้ยตัวพอดีตัวเองตั้งใจจะไปต่างประเทศก็เลยบอกว่าจะไปเอาออกจะไปเอาออกละเพราะว่ามันเริ่มใหญ่ขึ้นละ
ครับ จะไปผ่าออก อ่า
ใช่ค่ะเวลามันคลำเวลามันจับดูแล้วมันเหมือนเพิ่มขึ้นนะคะคุณหมอแล้วมันเหมือนกับว่าเพิ่มขึ้นแล้วมันใหญ่ขึ้นอ่ะ มันจะอยู่ตรงอันเนี้ยพูดได้นะคะตรงหัวนมพอดีเลยค่ะ
อ๋ออ่าฮะ
มันก็จะฝั่งเนี้ยข้างหนึ่งฝั่งเนี้ยมันสองข้างเอ้ยฝั่งเนี้ยมันจะ2 เม็ดแล้วมันอยู่ตรงริมตรงตรง
ตรงฐาน
ตรงเนี้ยตรงขอบ
อ๋อใต้ราวนมอืมอืม
อะฮะ ใช่ค่ะเวลาเรายกแขนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะรู้สึกเจ็บแล้วมันเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยปีเนี้ยฉันจะเอาไปเอาออกละเผอิญสิ้นปีเนี้ยไอ้ต้นปีค่ะเขาก็จะมีตรวจสุขภาพประจำปีของบริษัท
เออ ครับ
เราก็อ่ะฉันจะไปละฉันก็ขอเช็คหมดเลยก็ติ๊ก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 โดยไม่ได้ตั้งใจอ่ะมะเร็งรังไข่มะเร็งเต้านมมะเร็ง
อืมอืมอืม ตรวจหมดเลย
ตรวจหมดเลยค่ะเพราะว่าตัวเอง คือกรดไหลย้อนอ่ะมันมีอยู่ละเราก็กลัวเรื่องมะเร็งลำไส้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อ่ะติ๊ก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 พอผลสุขภาพกลับออกมา
อ่า
ปรากฏว่าเขาบอกว่ามีความเสี่ยงกับมะเร็ง ที่รังไข่เราก็เฮ้ย จริงเหรอตกใจว่ามันพอรู้
อ๋อจากซีสต์ที่หน้าอก
ใช่ค่ะ
ทราบแล้วยังมีเสี่ยงที่
ที่รังไข่
มะเร็งที่รังไข่อีก
<laughs> ใช่ค่ะเอาเลยเราก็เลยไปที่โรงพยาบาลประกันสังคมเลยเพราะเรามีใบนี้อยู่แล้วเขาก็จับอัลตราซาวด์เลยก็โอ้ยเขาบอกนั่งร้องไห้หน้าห้องอัลตราซาวด์
อ่า ทำไมอะฮะ
คือกลัวไงคะคุณต้นกลัวมากคือความ
ยังไม่ทันทราบผลเลยนะ
ยังไม่ทราบผลแต่คือคุณหมอที่เราตรวจสุขภาพอะค่ะเขาก็บอกนี่นะคือเลือดเรามันก็มีค่าความเสี่ยงอยู่นะด้วยความที่ปีที่แล้ว
แต่กลัวไปก่อนแล้ว อืม
อ่า เม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดขาวมันลดลงจากค่าปกติ
อืม
เราก็คือตัวเราก็สังเกตตัวเองนะคะก็ ก็ดูว่าเฮ้ยทำไมมันลดลงแล้วเราก็รู้สึกเพลียๆหน่อยนึงอะค่ะแล้วทีเนี้ยพอมาปีเนี้ยมันก็ลดลงมาอีก3,000เราก็เฮ้ยมันลดลงนะแล้วพอเขาบอกว่ามันมีความเสี่ยงโอ้โหกลัวมาก
อืม
<laughs> เราจะไม่อยากผ่าเราไม่อยากอะไรอย่างนี้ด้วยความที่พอไปถามพี่ที่พี่เปิ้ลออกชื่อได้ใช่ไหมคะ
อืม
พอดีรู้จักกับน้องสาวพี่เปิ้ลก็เลยโทรไปหาพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลเนี่ยมันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ
ครับ
เราก็แบบเครียดมากเราไม่อยากผ่าพี่เปิ้ลเอาไงดีพี่เปิ้ลก็บอกว่าอยู่ลองทานนะ
สีเขียวทานยังไงฮะ
ค่ะ วันละ6 เม็ด3เวลา
วันละ 6เม็ด3เวลาเลยอันนี้เริ่มทานตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
ครั้งละส ค่ะ เริ่มทานตั้งแต่มกราค่ะรู้ผลก็ทานเลย
มกราปี
ปีนี้ค่ะปีนี้
นี้ ปีนี้
ค่ะ
ก็แสดงว่า3เดือนก็คือเมื่อเมษา
ใช่
จะต้องไปตรวจ
ใช่ค่ะ
อ้าวเนี่ยผมย้อนไปตรงที่เริ่มทาน
ค่ะ
เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไร
อันแรกเลยค่ะ
กรดไหลย้อน
กรดไหลย้อนเลยกรดไหลย้อนนี่คือตื่นมาปุ๊บคือเวลาตัวเองตื่นขึ้นมา
อันนี้รู้อยู่แล้วว่าเป็น
ใช่เป็นอยู่แล้วอุ้ยเป็นถึงขั้นอ้วกอ้วกแบบเป็นเดือนเลยค่ะอ้วกอ้วกทานอะไรไม่ได้เลยตอนเย็น
อืมอืม อืม
ตื่นขึ้นมาเนี้ยเราท้องไม่อืด แล้วเวลาทานข้าว
อืม เดี๋ยวตื่นมาท้องไม่อืด
ใช่ใช่ปกติจะท้องอืด
อ๋อกรดไหลย้อนนี่ตื่นมาเช้านี่ท้องอืดเลยเหรอฮะ
อืดไหมคะแต่ของหนูอืดอืด
เออยังไม่ได้ทานอะไรเลยนะฮะ
อืดค่ะตื่นเช้ามาจะแบบว่า
อ๋อ อึดอัด
อืดอืดต้อง <laughs> ใช่ใช่ค่ะต้องแบบนั้นนะคะต้องต้องระบายออก
เอออึดอัดด้วยแหละแล้วพอเวลามันอืดเออ อ๋อต้องมีผายออกไปบ้างอ่า
<laughs> ประมาณนั้นค่ะอันเนี้ยคือแรกๆคือแค่วันแรกๆเราก็รู้สึกละ
อืม
แล้วแล้วเป็นคนโรคจิตค่ะจะคือแบบว่าจับดูที่หน้าอกตัวเองตลอดเวลาว่าเฮ้ยฉันทานแล้วฉันต้องได้ผลนะฉันต้องแล้วมัน
วันเดียวเนี่ยนะ
ไม่ค่ะคือแบบว่าอาทิตย์หนึ่งเราก็เริ่มแล้วเราต้องวัดของเรามาเรื่อยๆค่ะ
วันแรก
จ้ะ
เราก็วัดของเรามาเรื่อยๆจนแบบเฮ้ยอาทิตย์แรกอาทิตย์ที่สองเฮ้ยเวอร์ไปหรือเปล่าความรู้สึก
ๆอาจารย์ก็พูดไม่ได้เราไม่มีอย่างเขา
ผม
ความรู้สึกค่ะมันแบบว่าเฮ้ยเวอร์ไปหรือเปล่าโทรไปค่ะพี่เปิ้ลมันเล็กลงมันเล็กลงมันเล็กลงจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไอตัวรังไข่เนี่ยเราก็ยังไม่รู้เนาะจนกว่าที่
จะไปตรวจ
ใช่ค่ะแต่ว่าเราก็สังเกตจากตัวประจำเดือนเรา ว่ามาตรงหรือเปล่า
อืม
ซึ่งมันก็ตรง
คือกว่าจะรู้เรื่องของประจำเดือนก็คือต้องใช้เวลา 20 กว่าวันนะอ่านนะ
28วันเลย ต้องใช้เวลา อ่าใช่ใช่ค่ะเดือนแรกเราก็รู้แล้วนะคะ
20กว่าวันถึงจะรู้ พอเดือนแรกปุ๊บเป้งเลย
ว่า เป้งเลย
แล้วเดือนที่สอง
ก็เป้งค่ะทุกวันนี้เป้งแล้ว
อ่ะหนึ่งสองสาม
เป้งแล้วค่ะตามคุณต้น
หนึ่งสองสาม
คุณต้นเขาอยากจะเป้งบ้าง
ใช่
<laughs> ก็เป้งค่ะเป้งเลย
คือพอหลังจากบิมแล้วผมก็ตรงเวลาฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็3เดือนแรก
ค่ะ
มาตามนัด
ตามนัดเลยค่ะ
อ่า
ไม่ผิดคือเช็คมาก
แล้วไปตรวจอ่ะอย่างนี้3เดือนแรกที่เห็นก็คือกรดไหลย้อนดีขึ้น
ค่ะ โอ้ยหายหายเลย
อาการหายเลย
ค่ะ
ไม่
ไม่ทานไม่อึดอัดแล้วก็ทานข้าวไม่เลยแบบอึกอักอึกอัก
อึดอัด อ่ะรู้สึกทรวงอก เข้ารูปปกติ
ช่วงอกเหรอคะ
เออ
เม็ดสิคะเม็ด
อ่ะไอซีสเนี่ยที่มีนะฮะ
<laughs> เม็ดค่ะ
อ่า
ค่ะมันจับแล้วมันเล็กลงแล้วมันเลื่อนลงมาด้วยมันเลื่อนแบบให้ไปอยู่ใน
เห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอ่ะเสร็จแล้วประจำเดือน3เดือน
ใช่ ค่ะ เป๊ะ
มา3รอบ
เป๊ะเลยค่ะ
เป๊ะ
ค่ะ
ไปตรวจเลือด
ไปตรวจ
เดือนที่ 3เป็นยังไงฮะ
รังไข่ หายเลยคุณหมอบอกว่าไม่มีแล้ว
ผมถามอาจารย์นภัยก่อนครับมีโอกาสเป็นไปได้แค่ไหนครับอยู่ดีๆมีซีสต์ขนาด2เซน ในรังไข่แล้ว3เดือนผ่านไปโดยการบิม
ก็คือมันอาจจะเป็นซีสต์แบบไขมันหลวมๆอะนะฮะซึ่งอันเนี้ยเวลามันจะกระจายได้ง่ายค่ะ
อืม ครับในคนธรรมดาทั่วไป
ค่ะเพราะว่าหน้าอกเรานี่มันที่มันนิ่มเนี่ยเพราะมันเป็นไขมัน
ครับ
แล้วก็ไขมันมันอาจจะไปกระจุกเป็นก้อนอยู่
อืม
นะฮะ
แต่ถ้าเกิดหน้าอกแข็งๆก็แสดงว่าเป็นซิลิโคน
ไม่รู้นะไม่เคยจับ
อ่ะถ้าอย่างนั้นอาจารย์พิเชษครับ กรณีของคุณยูนิตเนี่ย
ครับ
ดีขึ้นทั้ง3อาการเลย
ครับ
ดูแนวโน้มน่าจะเกิดจากอะไรครับ
อาการ กรดไหลย้อนนี่อาการเด็กๆเด็กๆเพราะฉะนั้นจัดการได้สบาย
ครับ อือฮึ
แล้วก็โดยสถิติของเรา วันละ2เม็ด2เวลา เช้า2เย็น2เนี่ย ภายใน3อาทิตย์
อืม
กรดไหลย้อนทุกราย ไม่ดีขึ้นอย่างมากก็หายไปเลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่า อาการอักเสบบริเวณตามทางเดินอาหารเนี่ยมันหายไป นะฮะก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่าเม็ดเลือดขาว T helper 2 TH2 เนี่ยมันลดลง
ครับ อืม
ลดลงก็เกิดขึ้นจากการเพิ่มขึ้นของ T helper 1 TH1
ครับ
และ T regulator นะซึ่งเกิดขึ้นจากการกินแคปซูล4แคปซูลต่อวันทั้งเพิ่มขึ้นทั้งคู่มันก็จะไปกด TH2 ให้มันลดลง
อืม
เป็นวิธีการของภูมิคุ้มกันวิทยานะครับแล้วก็เป็นวิธีการควบคุม ที่ปลอดภัยแล้วก็ละเอียดอ่อนมากที่สุดนะครับ
อืม
แล้วก็สบายสบายมากที่สุด
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอาการอักเสบหายไปกรดไหลย้อนก็เลยดีขึ้นนะครับ
อืม
ในขณะเดียวกันที่มีการเพิ่มขึ้นของ TH1 T regulator เนี่ยมันก็จะมีการเพิ่มขึ้นของ TH17 ด้วย
ครับ
TH1 และ TH17 ทั้งคู่เนี่ย มันก็จะไปกระตุ้น เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต
ครับ
ให้จัดการกับสิ่งแปลกปลอมในร่างกาย นะก้อนอะไรทั้งหลายแหล่ที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เป็นของธรรมชาติมันเกิดขึ้นแล้วก็กลายเป็นสิ่งแปลกปลอม
อืม
ภูมิคุ้มกันที่เราสร้างขึ้นจากการเพิ่มขึ้นของ TH1 และ TH17
ครับ
ที่ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตเนี่ยก็ไปจัดการกับสิ่งแปลกปลอมนั้นต่อมานะครับแต่ระยะเวลาก็ยาวนาน หรือเร็วก็ขึ้นอยู่กับชนิด
อืม
ของ สิ่งแปลกปลอมนั้นนะครับอย่างกรณีมะเร็งก็ยากหน่อย
ครับ อืม
ถ้าเป็นซีสต์ที่เป็นซีสต์จริงๆ
ครับ
ก็รองลงมา ส่วนถ้าเป็นก้อนไขมันนี่จะเร็วมาก
อืม
ช็อกโกแลตซีสต์ก็เร็วมาก
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้ก็มี Operation BIM ของเราก็ได้ช่วย ผู้หญิงไทยนะฮะซึ่ง1ใน3เนี่ย
ครับ
1ใน3ของคนไทยหญิงไทยตอนนี้เนื่องจากว่าเราไปตรวจภายในตรวจร่างกายบ่อยขึ้นจะพบอาการเหล่านี้ แล้วก็เรามักจะห่วงว่ามันจะโตขึ้นจะกลายเป็นมะเร็ง
อ๋อ
นะแล้วก็จะต้องรอวันจะไปผ่าตัด
ครับ
ก็ต้องบอกว่าไม่ต้องห่วงครับพวกอาการพวกนี้เป็น อาการจากการที่เรามีภูมิคุ้มกันไม่สมดุล
อืม
ก็สร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุลสร้างให้มันสามารถต่อต้านสิ่งแปลกปลอมเราก็จัดการกับพวกนี้ง่ายๆ
ครับ
ไม่ต้องไปห่วงนะครับ
อือฮึ
บางคนอาจจะหายไปช้าบางคนก็หายเร็วแต่ช้านี่ก็ต้องพิจารณาว่าทำไมถึงช้าเมื่อกี้นี้ผมมี คำถามคนหนึ่งก็คือรู้สึกว่าเอ๊ะ4 เดือน 5 เดือนทำไม
ยังไม่ดีขึ้นั
ย งไม่ดีขึ้นอาจจะต้องไปดูต่อว่าเพราะอะไรจริงๆแล้ว4 เดือน 5 เดือนนี่สถิติของเรามันมักชอบเป็นช็อกโกแลตซีสต์นะ
ครับ
มันลดลงจาก6 เม็ด 9 เม็ดนี่อย่างรวดเร็วนะครับ
อืมก็สบายใจได้นะฮะ
สบายใจได้ค่ะ
มีการทดสอบกินถึง14แคปซูลต่อวันเป็นเวลาหลายเดือนไม่มีปัญหาใดๆแล้วเรามีการทดสอบว่า
ครับ อืม อืม
กินในปริมาณหนึ่งเนี่ย มันจะทำให้ รูป สันฐานของเม็ดเลือดแตกต่างออกไปไหมซึ่งเป็นอาการหนึ่งเหมือนกันที่จะวัดผลข้างเคียงจากการกินไม่มีอะไรเลย
ครับ
ไม่มีอะไรเลย
เอาล่ะ
ปลอดภัย 100% ครับคุณหมอจะ
นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณอยู่นิดครับ
ลดให้อยู่
ขอบคุณค่ะ